สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตาอีกแล้ว เดี๋ยววันนี้จะพาไปช้อปปิ้งที่ตลาดปัตตวิกร เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าวารุตาได้อะไรกลับมาบ้านบ้าง เราจะขึ้นรถเมล์กันไปนะคะ ก็จะดูว่าเป็นรถเมล์หรือว่าจะเป็นรถตู้ นานมากแล้วนะคะ ที่วารุตาไม่ได้มานั่งรถแบบนี้ เดี๋ยวมาลุ้นด้วยกันค่ะ เราได้นั่งรถตู้ไปกันค่ะ เดี๋ยวไปลุ้นกันด้วยกัน ถึงแล้วค่ะ ถึงแล้ววารุตาใช้รถตู้นะคะ วิ่งมาจากที่บ้านน้องสาวมาถึงตรงนี้ใช้เวลาประมาณ 10 นาทีเท่านั้นเองค่ะวารุตาอยู่บนกองผ้า 5 บาท 5 บาทมุมนี้ค่ะ แล้วก็เสื้อผ้าที่วารุตาได้ นี่อยู่ในตะกร้านี้เลยค่ะ ทั้งกางเกง ทั้งเสื้อเอาไปฝากคุณบัวชุมด้วย 5 บาท 5 บาทเลยจ้า ใครอยากได้เสื้อผ้าดีราคาถูกต้องมาที่นี่เลยค่ะ ปัตตวิกร ง่ายๆอยู่ตรงข้ามโรงแรมเอสบางกอก ตอนนี้วารุตาก็อย่างที่บอกอยู่ตรงป้าย 5 บาท 5 บาทนี้เลยค่ะ ขอ 5 บาทอย่างเดียวนะคะ แพงกว่านั้นวารุตาไม่จ่ายค่ะ คือผ้ามีหลากหลายแบบหลากหลายขนาด แล้วก็หลากหลายสีมากๆเลยค่ะ ใครที่ชอบในการรื้อค้นและได้เจอของที่ถูกใจ ถ้าชอบเชิญที่นี่เลยค่ะ คือของวารุตาที่ได้ เดี๋ยวเราจะไปลุยกันที่ร้านอื่นต่อค่ะ วารุตาให้ดูเต็มเต็มตากันอีกรอบ นี่คือภูเขาผ้า ชิ้นละ 5 บาทค่ะ ไปจ่ายตังค่ะ ไหนคนขายอยู่ไหนเอ่ย นี่จะเป็นเสื้อผ้าเด็กนะคะ ตัวละ 5 บาท 5 บาทค่ะ มีขายถ้วยชาม มีเสื้อผ้า มีของประดับวันคริสต์มาสก็มีด้วยนะคะ มีแฮนด์บอล มีอะไรหมวกใส่ มีอะไรมีครบหมดทุกอย่าง อยากได้อะไรต้องมาที่นี่ค่ะ ตลาดปัตตวิกร เสื้อกันหนาวมีหมดเลยค่ะ เมืองไทยร้อนๆเราก็มีเสื้อกันหนาวให้ซื้อกันค่ะ เราเดินกันไปเต็นท์โน้นกันค่ะ อุ้ยขนกันเป็นรถกระบะกระบะกันเลยค่ะ โอ้ เรามาเช้านะคะ บางร้านเขาก็ยังไม่เปิดค่ะ สามีบอกว่าเธอนู่น5 บาท5 บาทว่างั้น นี้ค่ะ ตัวละ5 บาท นี่ของวารุตาแป๊บเดียวเต็มตะกร้าแล้วค่ะ ตะกร้าที่สองของวารุตาค่ะ อย่างสวยอย่างสวย5 บาท5 บาท5 บาทเลยจ้า5 บาท มาเจ้านี้นะคะ วารุตาก็ได้เสื้อแฟน2ตัวตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ตัวนี้แบบเหมือนใหม่มากเลยนะคะ และตัวนี้ก็สวยด้วย2ตัว ขนาด ของเขาพอดีเลยค่ะ2ตัวนี้แค่10 บาทเองค่ะ ของเรา2ถุงค่ะ ไปกันค่ะ ไปลุยร้านอื่นกันต่อเลย สุขใจค่ะวันนี้วารุตาก็ได้ช้อปปิ้งเสื้อผ้าของวารุตาอีกแล้วค่ะ มีเท่าไหร่ไม่เคยพอความสุขแบบไหนเรารู้ว่าเราชอบแบบไหนทำไปเลยค่ะ ถึงแม้ว่ามันจะเยอะแต่มันก็สุขใจ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าวันที่เราจะตายเมื่อไหร่ก็มีโอกาสก็จัดเลยค่ะอุ้ยมุมนี้รองเท้า คู่เท่าไหร่กันเนี่ย ใหม่ใหม่ใหม่เต็มเต็มทุกโห
850 บาทจ้า
โอ้850 บาท ไซส์เล็กไซส์ใหญ่มีหมดมีทั้งถุงเท้ารองเท้ารองเท้าบูทรองเท้าหนัง เยอะเยอะจริง ๆ เลยค่ะร้านนี้ เยอะมาก สามีกำลังยืนดูสนใจรองเท้า มีซื้อรองเท้าค่ะ
Nomor pira ko 42 apa persa?
สามีได้แล้วค่ะ2คู่ ราคา 1,500 บาทค่ะ ไปชายหนุ่ม เราลุยกันที่ร้านอื่นต่อ วารุตาก็2ถุงของสามีก็2ถุงไม่น้อยนักกันเลยค่ะ ดูน้องเขาแบบทำงานแบบโคฟี่มาก แขวนไม้กันแบบ ทำงานแบบก็เรียกว่าอย่างรวดอย่างเร็วมากๆเลยค่ะที่นี่ ใครสนใจเชิญเลยนะคะ ที่นี่มีสารพัดสินค้าให้เราเลือกทุกแบบทุกแนวไม่ว่ารองเท้าตั้งแต่หัวจดเท้าตั้งแต่ข้างในจนถึงข้างนอกกันเลยทีเดียวค่ะ ของเด็กของผู้ใหญ่ของผู้หญิงของผู้ชายสารพัดแบบเชิญกันเลยค่ะ มุมนี้ก็เป็นชุดว่ายน้ำค่ะ ขนาดเล็กขนาดไหนชุดละ100 บาท100 บาทค่ะ โอ้ยชุดนี้ก็สวยจัง มีได้แค่2คู่ส่วนวารุตายิ่งเพิ่มยิ่งเพิ่มเลยค่ะ ใครมาไม่ถูกก็นี่เลยค่ะอยู่ตรงข้ามโรงแรมเอสบางกอก ที่วรุตาเคยมาพักประจำ ก็สามารถหาได้ง่ายนะคะ วันนี้เราตั้งใจจะมาหาซื้อเข็มขัดไม่ได้ตั้งใจมาหาซื้อเสื้อผ้า แต่เผอิญว่าเจอเสื้อผ้าก่อนที่จะเจอเข็มขัดและเข็มขัดก็ดูวี่แววว่าจะไม่เจอแต่เราจะลองลุ้นกันอีกทีนะคะขอให้เราได้เจอเข็มขัด วารุตาต้องการเข็มขัดสีทองไปใส่กับชุดค่ะ บรรยากาศในช่วงบ่ายๆก็ร้อนทีเดียวเลยค่ะ เมื่อเดินเหนื่อยแล้วนะคะเราจะมีมุมร้านอาหารให้รับประทานกันด้วยนะคะในราคาที่ไม่แพงขนมจีนชุดละ40 บาทข้าวก็5 บาทมีก๋วยจั๊บมีอะไรน้ำปั่นมีอะไรทุกอย่างเลยค่ะออกมาก็พร้อมที่จะจ๊อบกันต่อเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นรองเท้าเสื้อผ้าตั้งแต่เท้าจดหัวหัวจดเท้าตั้งแต่ข้างในข้างนอกกันเลยทีเดียวค่ะเยอะแยะมากมายแล้วก็ร้านข้างหน้านี้นะคะเขาจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่เรา ชอบมากเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำกากหมูสูตรโบราณทานเมื่อไหร่ติดใจเมื่อนั้นค่ะ และเมื่อเดินไปตามวิกรแล้วนะคะอากาศร้อนแบบนี้อย่าลืมดื่มน้ำกันเยอะๆกันด้วยนะคะแจ็คก็ไปจากชายโนไม่เหลือถุงเดียวนี่ของวารุตา 1 2 3มาทานก๋วยเตี๋ยวด้วยกันค่ะ ร้านนี้นะคะเปิด 10 โมงเช้าจนถึง 2 ทุ่มนะคะ มาแล้วค่ะมาแล้วต้มยำของเรา ต้มยำกากหมูสูตรโบราณ เป็นก๋วยเตี๋ยวที่แฟนวรุตาชอบมากๆเลยค่ะ แฟนบอกว่าก๋วยเตี๋ยวร้านนี้คือไม่ต้องปรุงน้ำพริกไม่ต้องน้ำส้มไม่ต้อง เดี๋ยววรุตามาชิมนะคะ ขอชิมกากหมูก่อนค่ะ
ไปก็ไม่ได้ เอา
กากหมูกรอบ น้ำซุปหอมกลิ่นมะนาวสุดยอดเลยค่ะ ใครถ้ามาเที่ยวปัฐกิกรณ์ก็อย่าลืมแวะมาร้านนี้นะคะ เกลี้ยง สามีก็กวาดเกลี้ยงเหมือนกันค่ะ อ่ะสามี หมดหมดหมดค่ะ คราวกลับบ้านกันค่ะ ได้ของมาเต็มมือ ท้องก็อิ่ม สามีเดินนำหน้าไปนู้นแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะนั่งรถเมล์กลับบ้านกันนะคะ รอรถเมล์กันก่อนค่ะ อุ้ยรถมาแล้ว เรานั่งอยู่บนรถเมล์เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่ารถเมล์ของเราติดแอร์ค่ะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 15 บาท แล้วก็จะมากจะแพงก็ขึ้นอยู่กับระยะทางด้วยนะคะ เราถึงที่หมายของเราแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเจอกับวรุตาในคลิปหน้าอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย